ไม่งั้นเราจะแข่งต่อไม่ได้นะครับ
เป็นไง teacher เร็ว teacher ชนทิชาครับขอเสียงให้ teacher ชนทิชาหน่อยเร็วเอามาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
ไม่ได้ให้กินครับ teacher ให้เป่าฮะ
ให้เป่านะครับ โอ้โห
นี่ก็จะวิ่งอย่างเดียวเลยนะฮะ ใส่ได้วิ่งแล้วลืมเป่านะครับผม ปกติไม่ค่อยเป่านะฮะเจอด่านนี่ตำรวจให้เป่าไม่เป่านะครับบอกหนูจะวิ่งค่ะหนูไม่เป่า
ที่หนึ่งเป็นสีส้มนะครับ ที่สองเป็นสีม่วง
นะมีเวลาให้เป่าสามชั่วโมงนะครับจอทิชานะ
ที่สามเป็นสีฟ้านะครับ
เอาเป่าไม่ได้วิ่งไปเลยแล้วกันนะครับ
สปิริตนักกีฬานะครับต้องเข้าเส้นชัยนะครับ
อ่า
อ่า
นะฮะ
แล้วนะฮะ
ไม่ธรรมดานะครับขอเสียงปรบมือให้ teacher ชนทิชาด้วยโอ้โหสุดยอดนะครับ
เอ้ ยโอ้
อ่า ได้เสียงเชียร์เยอะกว่าที่หนึ่งอีกนะฮะ
อ่า
อ่าสรุปผลสกอร์ครับที่หนึ่งสี
ส้มครับผม
ส้มนะครับที่สองสีม่วงครับที่สามสีฟ้านะครับโอ้โห
ม่วง อ่าและ และที่สี่นั่นคือสีชมพูนะครับผม
มีแข่งเตะปี๊บด้วยเหรออ๋อไม่ใช่
อะไรนะจะชวนผอไปแข่งอะไรนะฮะ
กราบเรียนเชิญ
เตะปี๊บ
กราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการมอบรางวัลนะ
อ๋อ
อ๋อสีส้มรับรางวัลจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานะครับ
ส่งตัวแทนรับรางวัลได้เลยนะครับ
เห็นบอกผมบอกแล้วเห็นไหมครับ อาจีเต็มที่ครับสำหรับที่หนึ่งนะฮะขาไก่สองกิโล
หนึ่งปี๊บนะครับ ต้องทานให้ครบทุกคนด้วยนะครับ
ยัดไส้เข้าไป
หนึ่ง
อ่
นะครับ
ปี๊บ
าเอาไปซดน้ำร้อนๆนะฮะขาไก่นะครับผม
อาชักเขยอร์นะครับคุณครูนะครับและทีมสตาฟที่หนึ่งเป็นสี
สีฟ้านะครับที่สองสีส้มนะครับ
ทีมชักเขยอร์นะครับรับรางวัลจากท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับ
สีฟ้ารับรางวัลด้วยนะครับสีฟ้ารับรางวัลชักเยอร์ด้วยนะครับส่งตัวแทนมาด้วยนะครับ สีฟ้าครับ
สีฟ้าส่งตัวแทนมารับรางวัลชักเยอร์ด้วยนะครับ นะฮะ
เริ่มมีการข่มขวัญในการกองเชียร์แล้วนะครับห้ามล้ำเขตนะครับห้ามล้ำเขตสีนะครับห้ามล้ำเขตสีนะครับ
ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้นะอย่าล้ำเขตเพื่อนนะครับ
ดาร์บี้แมตช์นี่เขาอยู่ใกล้กันไม่ได้จริงๆเลยนะ
สำหรับการแข่งขันกีฬาประเภทต่อไปนะครับการแข่งขันกีฬาประเภทต่อไป
อันนี้เป็นบิ๊กแมตช์แล้วนะครับผม
เป็นการแข่งขันฟุตบอลเลยไหมครับ teacher
อ๋อ นะครับผมพักก่อนนะครับพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะครับช่วงนี้ ต่อไปหลังจากพักนะครับ
นักกีฬาสามารถลงไปวอร์มได้เลยนะครับนักกีฬาฟุตบอลนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับระหว่างสีชมพูและสีส้มนะครับ
อ่า อ่า
สามารถลงไปวอร์มได้นะครับมาสเตอร์ให้เวลาวอร์มนะครับ
ชมพูกับส้มนะครับผม รอบชิงชนะเลิศวันนี้นะครับ วันนี้ได้รับเกียรตินะกรรมการเป่าจากฟีฟ่ามาเลยนะครับผม เพิ่งลงเครื่องมาเมื่อเช้านะครับ ลงเครื่องไดโว่มานะครับเมื่อเช้า ไลแมนนะครับไลแมนฝั่งตะวันออก ได้นะฮะได้รับเกียรติจากมาสเตอร์เก่งนะครับผม นะฮะไลน์แมนฝั่งตะวันตกนะครับก็จะเป็นมาสเตอร์เก่งคนเดิมนะครับ วิ่งสองฝั่งนะฮะ